ไหนๆปิ๊นก็ทำเรื่องการเทคิวปูนไปแล้ว Jarerat ก็เลยจะมาทำเรื่องการเทพื้นลานจอดรถ หลักๆแล้วคือลานจอดรถของบ้านทั่วไปก็คือจอดรถได้ประมาณ 2 คัน หน้ากว้างอ่ะมันควรจะเป็นประมาณ 5 เมตร เพราะมันจะจอดคันละ 2.5 2.5 แล้วความลึกของมันอ่ะควรจะเป็น 5.5 อย่างต่ำหรือ 6 เมตร เพราะเผื่อรถกระบะอะไรเงี้ยปิ๊นจะมาคิดดูว่าถ้าเทพื้นที่เนี้ยจะใช้ปูนทั้งหมดกี่คิว ปิ๊นบอกก่อนนะเวลาเทพื้นลานจอดรถหรือเทถนนที่รถวิ่งอ่ะถ้าขั้นต่ำเลยนะขั้นต่ำสุดๆอ่ะคือควรจะเป็นแบบความหนาของมันอ่ะ7 เซน แต่ถ้าเทได้มากกว่านั้นอ่ะก็ควรเทมากกว่านั้นนะ มันจะแบบลดการแตกร้าว เวลารถวิ่งมันสั่นสะเทือนหรือว่าน้ำหนักของรถอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้ strength ปูนที่สูงด้วย แบบรถ4ล้อก็ควรใช้ 240 รถ 6 ล้อขึ้น 320 ก็คือจะมี strength ปูนกำกับแต่ความหนาก็สำคัญเหมือนกัน เรามายกตัวอย่างก็คืออย่างที่ปิ๊นบอกไว้ก็คือหน้ากว้าง 5 เมตร หรือ 6 เมตรแล้วกัน แล้วความหนาปิ๊นเอาแบบมาตรฐานแล้วกันสัก 10 เซนเพราะมันให้น้อยสุด 7 เซนปิ๊นเอา 10 เซนโอเคเราก็มาคิด สูตรของมันเวลาคิดก็คือกว้างคูณยาว คูณด้วยลึกหรือสูง อ่ะของปิ๊นกว้าง 5 เมตร ยาว 6 เมตร คูณด้วยความลึกของปิ๊น 10 เซนก็ 0.1 อย่าลืมแปลงหน่วย ก็คือเท่ากับปิ๊นจะใช้ปูนทั้งหมด 3 คิวของพื้นที่นี้ เข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์บอกปินด้านล่างได้นะคะ หรือใครมีพื้นที่อยากให้ปินคิดอะคอมเมนต์พื้นที่กว้างคูณยาวอย่าลืมความลึกของมันนะความหนาของมันอะให้ปินหน่อยเดี๋ยวปินคิดให้แล้วเดี๋ยวคอมเมนต์กลับไปเนาะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ปินด้วยนะคะปินไปก่อนนะบ๊ายบาย